สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูนุ่นอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาห้องสมุดกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ เด็กๆคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะลูก คุณครูก็ได้สอนและพาเด็กๆไปเรียนทำความรู้จักคำในภาษาไทย คำที่มักเขียนผิด คำพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่นักเรียนควรรู้จักในหมวดหมู่พยัญชนะถอถุง ทอทหาร ทอธง และมอบหมายงานให้ให้พวกเราไปทบทวนบทเรียนมาด้วย เพราะวันนี้เรามีนัดหมายกันนะคะ นั่นก็คือคุณครูจะทดสอบการเขียนคำยากของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ในหมวดหมู่พยัญชนะถอถุง ทอทหาร ทอธงนะคะ ทั้งหมด สิบห้า ข้อ สิบห้า คำด้วยกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะลูก ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ และก่อนที่เราจะไปทำการเขียนคำยากนะคะลูก คุณครูมีเกมทายคำภาษาไทยมาฝากพวกเราค่ะ เผื่อว่าใครนะคะ ตอนนี้หลงลืมจำไม่ได้ หรือกำลังง่วงนอนไม่มีสมาธินะคะ จะได้กระตือรือร้นขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะมาทายคำภาษาไทยของคุณครู และพร้อมที่จะเขียนคำยากในวันนี้นะคะลูก วันนี้นะคะ เกมทายคำภาษาไทยเกมทายภาพปริศนานะคะ ภาษาไทยนะคะ โดยวันนี้คุณครูมีภาพปริศนาจากรายการเวทีทองเช่นเดิมเช่นเคย แต่เป็นรูปใหม่นะคะลูก มาให้พวกเราได้ลองคิดพิจารณาแล้วลองทายดูนะคะว่า ภาพภาพนี้คือคำว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกใบ้ให้นะคะ เด็กๆคะ เด็กๆดูรูปภาพนะคะลูก ดูรูปภาพแล้วลองคิดพิจารณาดูนะคะ ว่าภาพภาพนี้เกี่ยวข้องกับคำว่าอะไรนะคะ ทั้งหมดนะคะมีหนึ่งคำสามพยางค์ด้วยกันนะคะ หนึ่งคำสามพยางค์จากเหตุการณ์นี้นะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนคะลูก ที่ร้านถ่ายเอกสารใช่ไหมคะ มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะลูก กำลังนำรูปรูปหนึ่ง ไม่รู้ว่ารูปอะไรนะคะ เป็นผลไม้นี่แหละนะคะ ไปถ่ายเอกสาร บอกว่าถ่ายเอกสารภาพนี้ขอเล็กๆ แค่สี่เส้น แต่ร้านขายถ่ายเอกสารนะคะ บอกว่ายังไงคะ no ใช่ไหมคะลูก ไม่นะคะ เบรกไว้เลยนะคะว่าไม่รับถ่ายนะคะ ดังนั้นรูปรูปนี้นะคะลูก รูปรูปนี้เกี่ยวข้องกับคำว่าอะไรนะคะ หนึ่งคำสามพยางค์นะคะ หนึ่งคำสามพยางค์ด้วยกัน ไหนๆก็ไหนๆละบอกใบ้ให้ค่ะ มีคำว่าไม่นะคะ มีคำว่าไม่ ไม่มาจากคำว่า no นั่นเองนะคะ ไม่อะไรนะคะ เด็กๆลองทายดูนะคะ คุณครูมีเวลาให้พวกเราหนึ่งบทเพลงค่ะ เรามาดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ไม่ทราบว่าเด็กๆนะคะ จะทายกันถูกหรือเปล่านะคะลูก คำตอบของภาพภาพนี้คือ ไม่ย่อท้อค่ะ ไม่ย่อท้อนะคะ มาจากไม่ เมื่อกี้คุณครูใบ้ให้แล้วนะคะ ไม่มาจากคำว่า no นะคะ no ก็คือคำพูดของผู้หญิงที่เป็นเจ้าของร้านถ่ายเอกสารนะคะ ย่อก็คือไม่รับถ่ายเอกสารขณะภาพภาพนี้นะคะ ภาพของลูกท้อนะคะ บางคนอาจจะมองเป็นลูกพีชนะคะลูก แต่จริงๆคือรูปของลูกท้อค่ะ ถ่ายเอกสารภาพนี้ขอเล็กๆแค่สี่เซนคือเขาไม่รับนะคะ ดังนั้นคำตอบของภาพนี้คือไม่ย่อท้อนะคะ ไม่ย่อท้อมีความหมายว่าไม่ท้อไม่ยอมแพ้ค่ะ เด็กๆทายถูกกันไหมคะลูก ใครที่ทายถูกนะคะ คุณครูขอชมเชยเลยเด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะสำหรับนักเรียนคนใดที่ทายยังไม่ถูกนะคะ ลูกไม่เป็นไรนะคะ ครั้งหน้าแก้ตัวใหม่นะคะ ต่อไปค่ะ ถึงเวลาของพวกเราแล้วนะคะ ลูกให้เด็กๆนำสมุดรายวิชาห้องสมุดขึ้นมาค่ะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันอังคารที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ จากนั้นเขียนหัวข้อนะคะลูก เขียนคำยาก หมวด ถอถุง ถึง ทอธงค่ะ ถอถุง ทอทหาร ทอธงนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะเขียนกันทั้งหมด สาม พยัญชนะ สาม ตัวนี้นะคะ จากนั้นเขียนข้อค่ะ ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เราจะทำการเขียนคำยาก ทดสอบการเขียนคำยากในหมวดของถอถุงถึงทอธงทั้งหมด สิบห้า ข้อ สิบห้า คำ สิบห้า คะแนนค่ะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะลูก เด็กๆคะ ให้เด็กๆมีสมาธินะคะ เวลาเขียนนะคะลูก มีสมาธิ มีสติ ไม่วอกแวก และที่สำคัญนะคะ จงซื่อสัตย์กับตนเอง ไม่เปิดดูพจนานุกรม ไม่เปิดดูคลิปวิดีโอหรือเฉลยนะคะ ข้อแรกค่ะ คำว่าธัญพืช เขียนเลยค่ะ ธัญพืช ข้อที่สองค่ะ ถเลือก ถลน ถเลือก ถลน ข้อที่สามค่ะ คำว่า ธนาณัติ ธนาณัติ ข้อที่สี่ค่ะคำว่าทะแยงมุม ทะแยงมุม ข้อที่ห้าค่ะทรัพยากร ทรัพยากร ข้อที่หกค่ะทะเลถลาย ทะเลถลาย ข้อที่เจ็ดค่ะธัญญาหาร ธัญญาหาร ข้อที่ แปดค่ะคำว่าทันบน ทันบน ต่อไปข้อที่เก้าค่ะทะมัดทะแมง ทะมัดทะแมง ต่อไปข้อที่สิบค่ะ ถนิมสร้อย ถนิมสร้อย ต่อไปข้อสิบเอ็ดค่ะ ถวิล ถวิล ต่อไปข้อที่สิบสองแล้วนะคะ ทองรูปพรรณ ทองรูปพรรณ ต่อไปสิบสามค่ะ ทันตแพทย์ ทันตแพทย์ ต่อไปสิบสี่แล้วค่ะ สิบสี่นะคะ ทันสมัย ทันสมัย และข้อสุดท้ายค่ะ ทศวรรษ ทศวรรษ เมื่อพวกเรานะคะ เขียนคำยากในหมวดของถอถุงทอทหารทอธงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะลูก ต่อไปเรามาเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ คำไหนที่นักเรียนเขียนผิดนะคะ ลูกเด็กๆสามารถเขียนนะคะ แก้ไขด้วยปากกาสีแดง ไว้ด้านหลังคำที่นักเรียนเขียนผิดได้เลยนะคะ ลูก เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งนะคะ เราหลงลืมหรือจำไม่ได้เราจะได้เปิดมาดูนะคะ ข้อแรกค่ะคำว่าธัญพืช ธัญพืชอ่านว่าธัญพืช ธัญพืชประกอบไปด้วยทอธงค่ะ ไม้หันอากาศยอหญิงค่ะ พอพานสระอือชอช้างค่ะ ธัญพืช คำนี้นักเรียนเขียนถูกไหมคะลูก ถ้าเขียนถูกนะคะ ก็เว้นว่างไว้เลยนะคะสำหรับนักเรียนคนใดที่เขียนผิดนะคะ เด็กๆก็เขียนแก้ไขด้วยปากกาสีแดงไว้ด้านหลังนะคะ ลูกเด็กๆจะได้จำได้นะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะถเลือกถลนค่ะคำนี้ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะคะลูกถเลือกถลนอ่านว่าถเลือกถลนถเลือกถลนประกอบไปด้วยสระเอถอถุงลอลิงสระอืออ่างกอไก่ถอถุงลอลิงนอหนูค่ะถเลือกถลนนะคะต่อไปค่ะคำว่าธนานัตค่ะธนานัตอ่านว่าธนานัตธนานัตประกอบไปด้วยทอทงค่ะนอหนูสระอานอเนนไม่หันอากาศตอเต่าสระอิค่ะข้อต่อไปค่ะทะแยงมุมค่ะทะแยงมุมอ่านว่าทะแยงมุมทะแยงมุมประกอบไปด้วยทอทหารค่ะสระแอยอยักษ์งองูค่ะมอม้าสระอุมอม้าค่ะทะแยงมุมคำว่าทะแยงมุมนะคะทอทหารอยู่ด้านหน้าสระแอนะคะไม่ได้อยู่ข้างหลังนะคะไม่ได้อยู่ด้านในนะคะลูกข้อต่อไปค่ะคำว่าทรัพยากรค่ะทรัพยากรอ่านว่าทรัพยากรทรัพยากรประกอบไปด้วยทอทหารรอเรือไม่หันอากาศพอพานยอยักษ์สระอากอไก่รอเรือค่ะ ข้อต่อไปค่ะคำว่าทะเลถลายทะเลถลายอ่านว่าทะเลถลายทะเลถลายประกอบไปด้วยสระเอถอถุงลอลิงค่ะสระไอไม้มลายถอถุงลอลิงค่ะทะเลถลายข้อต่อไปค่ะธัญญาหารธัญญาหารอ่านว่าธัญญาหารธัญญาหารประกอบไปด้วยทอทงค่ะไม่หันอากาศยอหญิงยอหญิงสระอาหอหีบสระอารอเรือค่ะธัญญาหารธัญญาหารนะคะมียอหญิงสองตัวนะคะส่วนธัญพืชมียอหญิงแค่หนึ่งตัวนะคะลูกต่อไปค่ะข้อที่แปดค่ะทันบนทันบนอ่านว่าทันบนทันบนประกอบไปด้วยทอทหารไม่หันอากาศนอเนนค่ะทอมโทการันค่ะบอใบไม้นอหนูค่ะทันบนค่ะต่อไปข้อที่เก้าค่ะธมัดทแมงธมัดทแมงอ่านว่าธมัดทแมงธมัดทแมงประกอบไปด้วยทอทหารสระอะมอม้าไม่หันอากาศดอเด็กค่ะทอทหารสระอะสระแอมอม้างองูค่ะสะกดตรงตัวเลยนะคะทออะทะมออะดอมะทออะทะมอเองอเมงค่ะข้อต่อไปข้อที่สิบค่ะถนิมสร้อยถนิมสร้อยอ่านว่าถนิมสร้อยถนิมสร้อยประกอบไปด้วยถอถุงนอหนูสระอิมอม้าค่ะสอเสือรอเรือไม่โทออ่างยอยักษ์นะคะถนิมสร้อยนะคะข้อต่อไปข้อสิบเอ็ดค่ะถวินค่ะถวินอ่านว่าถวินนะคะถวินประกอบไปด้วยถอถุงวอแหวนสระอิลอลิงค่ะข้อต่อไปข้อสิบสองค่ะทองรูปพรรณนะคะทองรูปพรรณอ่านว่าทองรูปพรรณค่ะทองรูปพรรณประกอบไปด้วยทอทหารออ่างงองูค่ะรอเรือสระอูปอปลาค่ะพอพานรอหันนอเนนค่ะ ข้อต่อไปสิบสามแล้วนะคะคำว่าทันตแพทย์ค่ะทันตแพทย์อ่านว่าทันตแพทย์ทันตแพทย์ประกอบไปด้วยทอทหารไม่หันอากาศนอหนูค่ะตอเต่าสระแอพอพานทอทหารยอยักษ์การันค่ะข้อต่อไปนะคะข้อสิบสี่ค่ะทันสมัยทันสมัยอ่านว่าทันสมัยค่ะทันสมัยประกอบไปด้วยทอทหารไม่หันอากาศนอหนูค่ะสอเสือมอม้าไม่หันอากาศยอยักษ์ค่ะข้อต่อไปข้อสิบห้าค่ะทศวรรษนะคะทศวรรษอ่านว่าทศวรรษทศวรรษประกอบไปด้วยทอทหารค่ะสอสลาวอแหวนรอหันสอฤษีค่ะทศวรรษครบถ้วนทั้งสิบห้าข้อสิบห้าคำเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ในเรื่องของการเขียนคำยากนะคะคำในภาษาไทยคำที่มักเขียนผิดคำพื้นฐานในหมวดหมู่พยัญชนะถอถุงทอทหารทอธงค่ะเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนมาด้วยนะคะลูกถ้าหากคำไหนที่นักเรียนเขียนผิดแก้ไขเช่นเดิมเช่นเคยนะคะผิดหนึ่งคำแก้เก้านะคะเหมือนเดิมแก้ไขด้วยปากกาสีแดงนะคะทำลงในสมุดรายวิชาห้องสมุดได้เลยนะคะลูกก่อนจากกันในวันนี้รักษาสุขภาพร่างกายของตนเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ